แจ้งทายาทของเกษตรกรครับ สามารถที่จะยื่นคำขอรับมรดกตามสิทธิ์ในที่ดินของสปก.ตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ โดยทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ หรือว่าสปก.นั่นเอง ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลผู้เสียชีวิตของเกษตรกร ผู้ที่ได้รับการจัดสรรที่ดินกับฐานข้อมูลของกรมการปกครองนะครับ ก็พบว่ามีเกษตรกรผู้ที่ได้รับการจัดให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินเสียชีวิตทั้งสิ้น สองแสน กว่ารายเลยครับ ซึ่งขณะนี้ครับทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครับ ได้ทยอยแจ้งไปยังทายาทเพื่อให้มาดำเนินการยื่นคำขอจัดที่ดินแทนที่นะครับตามระเบียบแล้วสำหรับทายาทเกษตรกรที่ยังไม่ได้ยื่นคำขอก็สามารถดำเนินการยื่นคำขอรับมรดกสิทธิ์นะครับ หรือว่าขอรับการจัดที่ดินแทนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็สามารถที่จะไปยื่นคำขอได้ สอง ช่องทางครับ ช่องทางแรกก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินทุกจังหวัดเลยครับ ในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะครับ และช่องทางที่สองนะครับ ก็สามารถยื่นคำขอผ่านทางระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ service center dot a l r o dot g o dot t h ครับ หรือหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดครับ ไปได้ที่สายด่วน สปก หนึ่งเจ็ดหกสี่ หรือว่าจะโทร ศูนย์สอง สองแปดสอง เก้าศูนย์ศูนย์สี่ ก็ได้เช่นกันครับ